เลยนะคะ นี่เงิน10,000 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ <laughs> มือถือเครื่องใหม่ลูกจ้าลูกแม่มีอะไรมาให้นะจ๊ะมินนี่ เหรอคะขอบคุณค่ะ นี่ ขอบคุณค่ะ <laughs> มินนี่มินาจ๊ะ มินาเล่นกับสุนัขอยู่เหรอ <laughs> มินา อะไรเหรอคะแม่ เอามือถือไปให้พี่เขาซะ มือถือไม่ใช่มือถือของหนูนะจ๊ะลูก อ๋อค่ะ <laughs> มือถือเครื่องใหม่เหรอคะ ว้าวมือถือสวยมากเลยค่ะแม่ เคสก็สวยด้วยขอบคุณนะคะ ไม่เป็นไรค่ะจ้ะลูกทำให้ดีๆนะอย่าหายถ้าหายเนี่ยเรื่องใหญ่เลยนะแม่เอาเงินให้พี่พนักงานแล้ว10,000 บาท เฮ้ยลูกต้องเล่นให้มันดีๆนะจ๊ะ ดีนะที่เขาแถมเคสด้วยเนี่ย ไม่นั้นนะไม่รู้แล้วซื้อเคสที่ไหนนะไหนอ่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ <laughs> แม่คะหนูเริ่มหิวข้าวแล้วค่ะ หนูขอไปร้านข้าวได้ไหมคะชั้น 3อะค่ะ ได้อยู่แล้วจ้ะลูก ขอบคุณค่ะ นี่น้องไปกันไหม เคค่ะ เอาไปเลย กินให้หมดเลย เล่นกับสุนัขจะน่ารักจังเลยนะ มามามาน้องค่ะ เย่เย่ไปกินข้าวกัน ชั้น 3เย่ถึงแล้วมากินข้าวกันเลยลูก ค่ะ ปิดเพลงซะอ๋อแค่นั้นแหละ เซค่ะ ตะ กูตะกูตะกู นั่งจ้ะ คุณต้องรับอะไรหรือเปล่าคะ โดนัทรสสตรอเบอรี่1 ชิ้นค่ะ หนูคะเอาวานิลา อ๋อค่ะอุ้ยน้องน่ารักจังเลย แถมอะไรได้อีกนะคะไม่เอาหรอกค่ะหนูน่ารักขนาดนั้นเลยเหรอคะ <laughs> ก็ไม่ได้มากขนาดนั้นโอ้แล้วใครน่ารักกว่าหนู เฮ้อไม่มีหรอกค่ะก็มีแต่ฉันคนเดียว ค่ะนะฉันอยากวานิลาค่ะอ๋อนี่ค่ะ ฉันขอช็อกโกแลตก็แล้วกันนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ฉันให้กินให้อร่อยเลยนะคะโอ้นี่ของคุณค่ะฉันให้มาตั้งนานแล้วโอ้ขอบคุณมากเลยนะคะยินดีค่ะ โอ๊ยปวดปัสสาวะจังไปปัสสาวะก่อน ลูกเอามือถือมาวางด้วยเหรอไม่เป็นไรค่ะหนูเก็บมันดีละค่ะ คุณรปภคะ อะไรเหรอฮะอะไรเหรอคะ ห้องน้ำอยู่ไหนเหรอคะ เดินไปทางนี้ใช่ไหมคะใช่ครับใช่ค่ะ คุณนี่จะเรียกค่าเลยครับเรียกให้มันดีๆหน่อยไม่ได้เหรอ เสร็จแล้ว ลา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  <gasps> มือถือพี่หายโอ้ยเมื่อกี้พี่กะว่าจะโหลดเกม Toca Life World พี่เรื่องอะไรเหรอมือถือพี่หาย พี่ไม่ต้องโวยวายหนักก็ได้เพื่อนหนูมีคนนึงเป็นนักสืบจิ๋วชื่อว่าทีก้ากับพี่นิชาค่ะ รีบคอเขาเร็วคอแปลว่าอะไรโทรไงอ๋อเดี๋ยวหนูโทรค่ะลืมไปหนูไม่มีมือถือสงสัยหนูต้องกลับบ้านระวังตัวให้ดีนะหนูมีเครื่องวัดของทีก้าค่ะ3 2อู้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  อะไรเหรอจ๊ะขึ้นสวย มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเหรอ พวกเราเป็นนักสืบจิ๋ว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 ต้องการอะไรสามารถคอมเมนต์มาบอกได้ ฉันไม่ได้คอมเมนต์นะขอโทษนะคือพอดีน่ะพี่ฉันเกิดเรื่องใหญ่แล้วพี่ฉันทำมือถือหายน่ะเขากำลังจะโหลดเกม Toca Life World แต่ เขาดันทำมันหายซะก่อน เธอช่วยฉันได้ไหมโอ้โหนักสืบจิ๋วสามารถช่วยได้ทุกอย่างโดยแว่นขยใช่แว่นขยายเฮ้ เดี๋ยวทีก้ากับพี่นิชาจัดให้ ไปเลยไปกันเลยพี่พกเครื่องวัดพร้อมไปกันเลยแว่นขยพร้อมนั้นไปกันเลยปิดประตูบ้าน3 2แม่บอกแล้วไงว่าอย่าทำมันหายขอโทษค่ะคือ ยอดนักสืบจิ๋วนักสืบอ๋อนักสืบจิ๋วกำลังมาแล้วจ้าดึงดึง ดึง นี่พักกันเถอะช่วยหากันดึง ดึง มีอะไรให้ดิฉันช่วยมีอะไรให้เพื่อนให้พวกเราช่วยกันบ้างเหรอคะ ฮะใครกันน่ะ นี่เอ้าเพื่อนเอาขอโทษคือฉันทำมือถือนี่เรามากินข้าวด้วยกันไหม นี่เธอฉันทำมือถือหายเกิดเรื่องอะไรแย่ๆสามารถบอกฉันได้ สามารถมาดูnicha games คอมเมนต์มาได้บอกได้ นี่เธอ อะไรเหรอ พี่ไม่รู้ นักสืบจิ๋วมา จิ๋วจริงๆเลย พี่คะพี่เป็นอะไรหรือเปล่า ใช่ค่ะ พี่ทำมือถือหาย แล้วพี่เข้าไปในห้องน้ำพี่กำลังจะโหลดเกมเข้าไปในห้องน้ำไปปัสสาวะอุจจาระพอเสร็จ พี่เดินออกมาแล้วก็มานั่งดื่มชานมไข่มุกอีกรอบ แล้ว พอพี่มามองตรงมืออีกข้างหนึ่งก็ไม่มีมือถือเลย มันเหมือนมือถือว่าไปเองได้อะค่ะ อย่างนั้นเหรอคะ มีอยู่วิธีทางเดียวถึงจะเจอต้องไปหาค่ะ หาคือวิธีเดียวที่เราทำได้ ใช่มาทำกันเลยนักสืบจิ๋ว โอเค เฮ้ๆพวกเราจะช่วยฉันไปด้วยนะ ไปได้แต่อย่าเกะกะก็แล้วกัน ถามพี่ก่อน พี่คะ อะไรเหรอฮะ พี่เห็นอะไรเด็ก เอ้ยไม่ใช่เด็กสิ เห็นมือถือที่มันเป็นเคสอะไรนะ เคส pineapple สับปะรดนะคะ เคสสับปะรดเหรอฮะ ผมไม่เห็นแถวๆนี้นะฮะ พี่เหมือนกันจ้ะ พี่ก็ไม่เห็นเหมือนกันจ้ะ พี่เหมือนเห็นแวบๆแต่ก็ไม่รู้มันไปไหนอะ ขอเข้าไปทางร้านก่อนได้ไหมคะ จะได้มาดูค้นหา อย่าทำร้ายเข้าของทางร้านนะฮะ ค่ะ หนูทำได้อยู่แล้ว ชื้อ ข้างใต้สลัดผัก ไม่มี งั้นไปดีกว่า ฉันเป็นหัวหน้าฉันเก่งกว่าสวัสดีค่ะ ท่านรปภ อะไรเหรอคะ คุณเห็นมือถือเคส สับปะรดไหมคะ ไม่เห็นนะคะ ขอดูในห้องนี้ก่อนได้ไหมคะ มันไม่มีอะไรนะคะ เปิดหน่อยดิคะ ก็ได้ค่ะ ไฟไม่ใช่ ผ้าเฮ้อไม่ใช่หรอก ไม่มีนะไม่แต่ขนม ไม่มีนะค่ะไปตรวจ ตรงอื่นนะคะ ตรงนี้ก็ไม่มี ไม่มี ไปชั้นล่างกัน เดี๋ยวน้องน้องเข้าไปในห้องน้ำหรือยัง ยังไม่รู้ หาให้มันดีๆหน่อยสิ มา เดี๋ยวพี่ไปเด่นเด่น พี่อย่าให้เสียเวลา โอเค ห้องนี้ไม่มีอะไรซะหน่อย มีเทียน มีปากกา แล้วก็มีสติกเกอร์ secret ไม่ใช่แล้ว ห้องนี้ดีกว่าเจนเจน นี่ชักโครก ทิชชู่ นี่เทียน <gasps> นี่อะไรนะ ทีก้าฮะหนูปลอมตัว <laughs> ทีก้าปลอมตัวได้ดีมากได้เนียนสุดๆพ่อค่ะอยากขำพี่เป็นคนที่ขำเหลือเกินนี่อะไรน่ะสั่งหน่อย อู้มือถือเคส pineapple ใช่ใช่ใช่เจอแล้วเจอแล้วเพื่อนฉันเจอมือถืออันนี้แล้วใช่ไหมใช่จับเบาๆนะเดี๋ยวมันพัง ไปกันเลย บิงบลิง พี่คะ พี่คะหนูเจอแล้วค่ะ นี่อะไรใช่อันเดียวกันหรือเปล่า ใช่อันนี้อันเดียวกันด้วย <laughs> ขอบคุณมากเลยนะเพื่อนๆทุกคนนี่ พี่นิชาเดี๋ยวทีก้าพูดเองถ้าใครอยากให้นิชา กับทีก้ามาเป็นยอดนักสืบตัวจิ๋วอีกเพิ่มก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะคะ ยอดนักสืบจิ๋ว ใช่ค่ะสามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะคะอยากให้นิชาและก็ทีก้าหาอะไรสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปบอกได้เลยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะเพื่อนๆไม่เป็นไรหรอก บายค่ะนั้นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างนะคะแบบ น้ำลายไหลย้อย เขาเก่งสุด เฮ้ค่ะ